เจริญธรรมยามค่ำฟ้าสายัณค่อยถอยลงแสง ยามแสดงธรรมกถาสืบพระจริยาเข้า เอาคำสอนเสนอไว้ในภาษาสำนวนถิ่น เป็นผญากวีศิลป์ถวิลหวังประโยชน์ได้ให้เฮียนฮู้ศาสนานั่นแล้ว เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย รายการผญาธรรมมื้อแลงนี้มาพบพ้อเป็นเทื่อที่สอง เพื่อสร้างมูลมังมรดกธรรมนะ คำพื้นบ้านอีสานไว้ ให้เป็นแนวทางศึกษาและก็ปฏิบัติสืบต่อไป มื้อนี้สิเว้าเรื่องแนวยาก ต่อจากเทื่อแรกที่ได้ขึ้นต้นในรายการผญานาทีธรรมไว้ เป็นกลอนไก่ตอดข้าวสารหรือกลอนสานแห ซื่อนี้ก็อาตมาภาพเป็นผู้ตั้งเอง เพราะว่าการแต่งกลอนมีลักษณะคล้ายๆไก่ตอดข้าวสารแน่ คล้ายๆสานแหแน่ เป็นแบบใดก็มีโอกาสสิได้เว้าสู่ฟังในวาระที่เหมาะสมต่อไป กลอนนี้อาตมาภาพขึ้นว่า เก้ายาก 10 ยาก บ่ท่อยากปฏิสังขรณ์ เก้าถอน 10 ถอน บ่ท่อถอนมานะ เก้าละ 10 ละ บ่ท่อละกิเลส เก้าเหตุ 10 เหตุ บ่ท่อเหตุพาเกิด เป็นต้น มื้อนี้สิเว้าเฉพาะสองกลอนแรกนะ คือเก้ายาก 10 ยาก บ่ท่อยากปฏิสังขรณ์ แล้วก็เก้าถอน 10 ถอน บ่ท่อถอนมานะ เรื่องกลอนที่แต่งขึ้นนี่ก็บ่แม่นว่าแต่งไว้เพื่อให้สอดคล้องซื่อๆ บ่มีเหตุมีผลหรือบ่มีเนื้อหาสาระนะ การแต่งกลอนก็มีสองลักษณะ คือหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะ การใช้ชีวิตทั่วไป ถ้าผู้มีปัญญาก็สามารถเอามาต้อมเข้าหาธรรมได้ สองก็เป็นเรื่องของธรรมะโดยตรงนะ คล้ายๆกับการกินข้าวเนาะ ก็ต้องมีน้ำแน่ มีตอนแน่ เพื่อให้สะดวกกับการบริโภค กับการกิน กับการย่อยพร้อม ในกลอนแรก เก้ายาก 10 ยาก บ่ท่อยากปฏิสังขรณ์นะ ก็มีผญาว่า ธรรมดาของสร้างแล้ว สู่แนวเสื่อมตามสังขาร ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ถืกหรือแพงของเคยใช้ สรุปในปัจจัยต้น คนอาศัยเทิงสี่อย่าง เกี่ยวหาอยู่หากินสร้าง ปกสรรพางเสื้อผ้า อาภรณ์ใส่ห่มคน เกี่ยวเสนาสนะส้น จนท้ายเรื่องการรักษา สรุปมาเว้าเรื่องเดียว เกี่ยวกับเฮือนกุฏิบ้าน อาคารสร้างตึกเฮือนเหย้า หม่องคนเนาอาศัยอยู่ ฝ่ายวัดของยาคู หมู่วิหารโบสถ์สร้าง ศาลาตั้งแต่งทาน ธรรมดาของสร้างขึ้นทั้งหมดนะ ถ้าภาษาพระเพิ่นก็เอิ้นว่าสังขารนะ คือเป็นของปรุงแต่งขึ้น ประกอบกันขึ้น จั่งเป็นรูปเป็นร่าง ทีนี้โดยสรุปก็หมายถึงปัจจัยสี่นะ เริ่มตั้งแต่เสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้นะ แล้วก็ของที่ใช้ต่ำใช้ทอในการเฮ็ดเสื้อผ้า สองก็หมายถึงอาหาร แนวอยู่แนวกิน แล้วก็อุปกรณ์ในการหาอาหาร บ่ว่าสิเป็นแหเป็นดาง เป็นมองเป็นไซเป็นต้นนะ สามหมายถึงเสนาสนะ หม่องอยู่หม่องอาศัย ฝ่ายญาติโยมก็สิเป็นบ้านเป็นเฮือนเป็นตึกนะ ฝ่ายของพระสงฆ์ก็สิเป็นวิหารโบสถ์ศาลากุฏิเป็นต้น อันนี้สี่อย่างนี่นะถือว่าเป็นของที่ ถูกสร้างขึ้นปรุงขึ้นนะแต่ว่าสรุปมื้อนี้สิเว้าแค่หรือก่อนนี้สิเว้าแค่เรื่องเดียวก็คือเสนาสนะเป็นเรื่องของการยากที่สิดูแลแก้ไขรักษา วาตภัยบ่อาจต้านลมพัดพาในหัก อัคคีภัยถูกไฟผลาญอุทกท่านน้ำท่วมทน โจรภัยงัดตัดมางพวกสัตว์พังปวกขึ้นแน่หมาแมวเลี้ยงงัวควายแพแม้แต่กวดอยู่ซุมือหรือการใช้อยู่ประจำ หมายความว่าเสนาสนะที่เว้านี่บ้านโยมกะซามฝ่ายวัดกะซามกุฏิศาลาโบสถ์วิหารกะซาม บางเทื่อก็ถูกลมพัด ถูกวาตภัยกระทบเฮ็ดให้หักให้เพ นะบางเทื่อก็ถูกไฟไหม้ ไหม้หน่อยแน่หลายแน่บางเทื่อก็ถูกน้ำท่วม บางเทื่อก็ถูกโจรถูกผู้ร้ายงัดนะตัดง้างออกม้างออก บางเทื่อก็ แนวใกล้ๆนี่แหละคือพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยพวกปวกนะหรือสัตว์ใกล้โตพวกหมาพวกแมว งัวควายที่ญาติโยมเลี้ยงเป็นต้นก็สีไถนะเฮ็ดให้เสื่อมสภาพไป นะมองเฮาอยู่อาศัยนี่แม่นสิกวาดอยู่ซุมื้อก็แล้วแต่ นะเพราะเฮาใช้อยู่ประจำก็มีการ สึก หรือผุนะเปลี่ยนไปตามสภาพของมันเป็นจั่งใดแน่ กกเสาเซฝาข้างง่ำแป้นหลุดต่ำตะปูถอนไม้ผุก่อนหลุดหล่อนหักพักบันไดหล่อนเพแล้ว ยากสุดแนวหลังคาบ้านสร้างเว้ากันงานยากว่า หยังบ่ทอซ่อมหลังคากว่าสิหาบ่อนใดหลายเที่ยวแก้ยากอีหลี นะเมื่อใส่ไปโดนๆ บ้านกะซามวัดกะซามนี่ก็เดี๋ยวกกเสาก็เซ ฝาก็ง้างออก แป้นก็หลุดตะปูก็ถอนนะไม้ก็ผุจังซี่เนาะ พักบันไดก็ล่อน แต่ว่าแนวยากที่สุดในบรรดาที่เคยซ่อมอันนี้เว้าตามประสบการณ์เจ้าของก็คือซ่อมหลังคา นะที่ซ่อมมาแล้วบ่ว่าสิเป็นฝาเป็นพื้นเป็นประตูหน้าต่างเนี่ยอันนี้สร้างซ่อมได้ง่าย แต่ว่าซ่อมหลังคานี่ 5-6 เทื่อจังแล้วนะมีปัญหาเรื่อง ความบ่เรียบบ่ร้อยแล้วก็คาดการณ์บ่ถูกบางทีก็ตะปูตีไปมันรั่วซ้ำเติมสร้างบ่ละเอียดจังซี่เป็นต้นก็เป็นเรื่องที่สร้างยอมรับว่าหลังคานี่เป็นเรื่องแก้ไขยากที่ว่าซ่อมยากที่สุดนะ ทีนี้งานสมภารเจ้าวัดนี้บ่มีว่าสิหยุดชน จนกว่ามรณะดับแก้สลับกับสร้างไว้ในพระไตรปิฎกอ้างสังขรณ์เป็นนาทีปฏิสังขรณ์เป็นนาที วินัยสั่งเบิ่งให้ดีมีอาบัติอย่าไปต้องใส่ของแล้วให้รักษา อันนี้เว้ามาเฉพาะในฝ่ายพระสงฆ์หรือฝ่ายวัด ธรรมดาแล้วก็สิมีสูตรนะ พระสูตรในพระไตรปิฎกนะ เว้าถึงหน้าที่เกี่ยวกับเจ้าอาวาสหรือผู้ดูแลวัดไว้ แต่ว่าผญามื้อนี้บ่ได้เว้าในเรื่องหน้าที่เจ้าอาวาสถวายครูบาอาจารย์หรือพระสงฆ์เพิ่นฟัง กะเว้าเฉพาะต้อมมาหาญาติโยมสาธุชน กะสิบ่เว้าพระสูตรหมู่นั้น แต่เว้าโดยรวมว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสหรือสมภารเจ้าวัดเพิ่นเมื่อมารับหน้าที่เป็นผู้ดูแลวัดเนี่ย บางรูปเพิ่นกะเป็นคนในบ้าน เป็นบ้านในสวน รู้จักสภาพแวดล้อม รู้จักญาติโยม เป็นคนบ้านนั่น ก็ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็สิง่ายในการซ่อมแซมนะ หมายถึงว่าเวลาแก้ไข เวลาเฮ็ดหยังนี่ก็สิเว้าง่าย บางรูปนะ เพิ่นก็มาจากถิ่นอื่นหม่องอื่นมาอยู่โดนนะ ได้รับความศรัทธาจากญาติโยมก็ยกเพิ่นเป็นเจ้าอาวาส บ่ว่าสิเป็นรูปใดก็แล้วแต่นะ หน้าที่ซ่อมนี่ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ของเพิ่น เป็นเรื่องยาก ยากบางอย่างนี่คือ บางคนก็เห็นนำ บางคนก็บ่เห็นนำ เนื่องจากความเห็นคนสิคือกันก็บ่ได้ แต่ว่าหลวงพ่อนี่เพิ่นต้องดูแลจนกว่าชีวิตเพิ่นจบพู้นละ ว่าง่ายก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นญาติโยมที่เข้าใจนะ ก็ต้องพิจารณาให้ได้ว่า ธรรมดาแล้ววัดนะ หรือความเป็นจริงวัดนี่เป็นสาธารณประโยชน์ เป็นสาธารณสมบัติของสู่ผู้สู่คนของญาติโยมบ้านนั้น เวลามีบุญ เวลามีงาน เวลาประชุม เวลาต้องการใช้พื้นที่หลายๆ นี่ก็ต้องมาใช้อยู่วัดนะ เวลาลูกหลานสิบวช สิแต่งงาน เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ที่เป็นบุญเนี่ย ก็ต้องมาอาศัยวัดทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาซอยกัน ซอยหลวงพ่อเพิ่นดูแลซ่อมแซมวัดนะ อย่าปล่อยให้เป็นภาระหน้าที่ของเพิ่นผู้เดียว ถ้าเฮาอยู่ในเขตวัดนั่น ชุมชนนั่น บ้านนั่นนะ ก็จำเป็นที่ต้องมาซอย บ่ซอยกำลังปัจจัยก็ให้ซอยกำลังแขน กำลังมือ กำลังไม้ สิได้เป็นการถือว่าทำหน้าที่ร่วมกัน บ่แม่นมีตั้งแต่ใช้ซื่อๆ อันนั้นก็บ่ถูกต้อง อย่างน้อยที่สุดก็มาให้คำแนะนำหรือซอยเป็นที่ปรึกษาหลวงพ่อก็ยังดี ให้กำลังใจเพิ่นก็ยังดี ไล่บ่หมดยากไปหน้า คันว่าเก่าใจคอยตึก บางเทื่อถืกความคิดสวน ของเก่าควรฮักษาแท้ แก้กะซ้อม ซ่อมกะเว้า หนักผู้เอาภาระเบิ่ง ยากแก้ไขไปโดนเหิง เทิงปัญญาเทิงค่าใช้ คันง่ายให้ฮับเฮ็ดงานเบิ่งเด้อ อันนี้เป็นการเว้าเห็นใจผู้เพิ่นดูแล มีหน้าที่ภาระในการรักษาสถานที่นั้นๆ โดยเฉพาะหลวงพ่อเจ้าอาวาส อันนี้แต่ละหม่องก็ถือว่ารับภาระหนักในการดูแลซ่อมแซมวัดวาให้ญาติโยมได้เลื่อมใสนะ ได้มาใช้เป็นสถานที่เฮ็ดบุญนะ เพราะฉะนั้นก็ให้ญาติโยมพิจารณาตามสมควรว่าสิซอยหลวงพ่อในการปฏิสังขรณ์จั่งใด เพราะว่าการปฏิสังขรณ์นี่เป็นเรื่องยาก แล้วก็หลวงพ่อต้องดูแลไปจนพุ้นละ จนเพิ่นหมดสภาพพุ้นละ บัดนี้กลอนที่สอง เก้าถอน 10 ถอน บ่ท่อถอนมานะ มานะคือหยัง มานะความถือโตคอนย้อนเห็นว่ามีเจ้าของ มีสิ่งของของโตนำเลยยึดกำมาหวงไว้ แนมเห็นไผเทียบใส่อ้างว่าทางโตนี่โดดเด่น โลกนี้บ่มีเห็นผู้ใดเด่นกว่าข่อยใจลอยเวิงอยู่ผู้เดียว อีกผู้หนึ่งย่านแต่เสียวเหลียวหาปองหม่องเสมอ เบิ่งเอาเด้อไผเป็นหยังข่อยก็ยังเป็นคือได้ ไผมีหยังข่อยมีนั่นบ่เกินกันสิ่งตาตื่น ย่านแต่เขาได้ลืนเบิ่งคนอื่นเทียบโตจอย่านบ่สู้ได้ซ้ำเขา มานะนี่เป็นกิเลสที่เกิดจาก คนนี่ยึดนะว่ามีเจ้าของแท้ๆนะบ่ได้เหลียวเห็นว่ามันเกิดจากการปรุงแต่งกันขึ้นจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลมคือจังครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรเพิ่นสอนไว้หรือหลักคำสอนทางพุทธศาสนาว่าไว้ เนื่องจากเป็นเรื่องละเอียด บางทีก็ฮู้ตามหนังสือหรือฮู้ฟังนำเพิ่นแต่ว่าบ่ได้เข้าถึงใจ พอบ่เข้าฮอดใจปั๊บมานะอันนี้ก็คือแงะงัดบ่ออกมันก็เสี่ยงอยู่หั่น เลย อาการของมันก็คือเวลาเกิดแล้วปั๊บสิมีการเปรียบเทียบกับผู้อื่น เปรียบจังใดเพิ่นเว้าไว้9ลักษณะ ลักษณะที่1นะคนบางคนนี่มีฐานะมีศักดิ์ศรี ยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองหลายกว่าหรือดีกว่าผู้อื่นสูงกว่าผู้อื่น แต่ว่าไปเทียบผู้อื่นบัดนี้ เพิ่นว่าเจ้าของดีกว่าเขานะสำคัญว่าเจ้าของนี่ ดีกว่าเขาก็แล้วแต่ซ้ำเขาก็แล้วแต่ขี้ร้ายกว่าเขาก็แล้วแต่อันนี้ จัดว่ามีมานะเหมือนกัน ประเภทที่สองผู้ลางคนนี่ เสมอกับเขาสุอย่าง นะยศถาบรรดาศักดิ์เงินทองที่ว่านี่ แต่ว่า มักเทียบพอมักเทียบปั๊บก็ เจ้าของมีซ้ำเขาเสมอเขาแต่เห็นว่า ดีกว่าเขาก็ตามเห็นว่าเสมอเขาก็ตามขี้ร้ายกว่าเขา ขี้ร้ายกว่าเขาก็ตามอันนี้เพิ่นก็ว่ามีมานะคือกัน คนประเภทที่สามขี้ร้ายกว่าเขาสุอย่าง ก็เข้าใจว่าหรือสำคัญเจ้าของว่าดีกว่าเขา สำคัญเจ้าของว่าซ้ำกันกับเขาหรือแม้แต่สำคัญกับ เขาว่า เสมอขี้ร้ายกว่าเขา เพิ่นก็เอิ้นว่ามีมานะคือกันคือมีอุปกิเลสตัวนี้ ถ้าพิจารณาเบื้องต้นง่ายๆนี่คำว่าง่ายบ่แม่นว่าง่ายปฏิบัติคือง่ายพิจารณาตามเพิ่นสิเห็นว่า มานะเป็นเรื่องของการเอาโตเฮานี่ไปเทียบกับผู้อื่นเพราะฉะนั้นต้องพยายาม ตัดการเปรียบเทียบออกคือบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับไผ หมายความว่าให้เฮาหันมาพิจารณาหน้าที่การปฏิบัติโตของเจ้าของการอบรมจิตของตนเอง เฮาสิเฮ็ดจั่งใดในการใช้ชีวิตอยู่นี่ให้มีความสุขตามอัตภาพสามารถหาปัจจัยดำรงชีวิตอยู่ได้ไปจนฮอดมื้อตาย ขณะเดียวกันก็สามารถอบรมจิตของตนให้ดี นะคือให้สามารถพ้อความสุขสามารถม้มทุกข์ไปได้ตามหลักคำสอนทางพุทธศาสนาอันนี้จังสิถือว่าเข้าใจมานะแล้วก็กำจัดนะอุปกิเลสตัวนี้ค่อยออกไป เป็นอุปกิเลสดามความหมองกำอาบท่าจิต เป็นความติดสนิทคนจนบ่เห็นว่ามีใด ใจบ่เคยถอนออกพ้นก็เลยวนแต่โตแบ่ง อยู่กับโลกธรรมแต่งแห่งเป็นมีดีใด อันใดแล้วแห่งยึดวน อุปกิเลสตัวนี้เวลาอยู่ในคนนี่ ก็สิอยู่กับเรื่องของโลกธรรมแต่งเนาะ แต่งให้ยึดอยู่ เช่นเห็นเขาเป็นจั่งใดก็แล้วแต่ เป็นอันนั้นเป็นอันนี้นะ มียศถาบรรดาศักดิ์ แล้วก็มีของจั่งซั้นจั่งซี้ เป็นคนแบบนั้นแบบนี้ มีชื่อมีเสียงเนี่ย เอาไปเปรียบเทียบหมด พอเปรียบแบบนี้ปั๊บนะ ก็เกิดการแข่งกัน นะ วน หาแต่แนวไปเฮ็ดเพื่อสิให้เสมอเขาหรือ ดีกว่าเขาก็แล้วแต่ หรือแม้แต่น้อยใจว่าขี้ร้ายกว่าเขาก็แล้วแต่เนี่ย คิดแต่เรื่องสิเป็นหยังนอ สิมีหยังนอ สิได้หยังนอ สิดีบ่นออยู่นี่นะ อุปกิเลสก็สิเกิดขึ้น เพราะว่าบ่ได้หันกลับมาแก้ไข นะ จิตใจเจ้าของหม่องนี้ให้เบาบางลงจากการยึดติดสิ่งหมู่นี้ อันเป็นของประกอบในโลกซื่อๆ นะ เป็นเพียงระยะเวลาที่อยู่ในโลกนะ ของหมู่นี้ก็ปรากฏขึ้น นะ เพราะนั้นถ้าไปติดหลายยึดหลาย ก็เฮ็ดให้เกิดความทุกข์ บ่สามารถใช้ชีวิต อย่างมีความสุขหรือเข้าใจธรรมชาติความจริงของชีวิตได้ จั่งปัญญาโลกเป็นต้น คนมีแห่งตื่มแฮงเสริม ฮู้แล้วเติมตื่มบ่เซา แล้วว่าเฮาเป็นคนฮู้ เลยมีกูต่างจากเจ้า เลยมีเฮาต่างจากเพิ่น ฮู้แต่จิตบ่เจริญ เอิ้นว่ามีมานะของ
ให้ลองค้นเบิ่งเฮาเจ้าข้อยแล้ว สุดท้ายนี้แม้แต่เรื่องวิชาทางโลก ปัญญาทางโลก ศาสตร์ความรู้หยังก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ แฮ่งมีนี่แฮ่งตื่มกิเลสคน นะ แฮ่งมีคนแฮ่งยึดว่าเป็นความรู้เฮา ความรู้เฮา แฮ่งมีแฮ่งต้องการรู้หลายขึ้น รู้หลายขึ้น รู้หลายขึ้น พอรู้หลายขึ้นก็ยึดว่าเจ้าของมีความรู้ เอาความรู้ไปทับถมผู้อื่น แม้แต่ในพุทธศาสนาที่อาตมาภาพเว้าไว้ในเรื่อง วาจาสุภาษิต อ้างเรื่องพระรูปหนึ่งที่เก่งพระไตรปิฎก นะ ชื่อว่ากัปปิละนี่ก็ แม้สิเป็นพระที่เก่งความรู้ฮอดรู้เรื่องพุทธศาสนา แต่ว่าด้วยความถือโตมีปัณฑิตมานีนะ มานะว่าเจ้าของเป็นผู้ฉลาดก็บ่ยอมเชื่อฟังผู้เพิ่นมีศีล ผู้เพิ่นมีธรรม ไปว่าไปตำหนิเพิ่น สุดท้ายก็ต้องตกนรกตกอบาย แล้วก็กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานไป นี่สิเห็นว่าเรื่องมานะบ่แม่นเรื่องธรรมดา สำหรับคนที่มีความรู้ ถ้าไปยึดความรู้เจ้าของนะ มันสิเป็นความรู้ทางโลกทางธรรมก็แล้วแต่ สุดท้ายก็ อุปกิเลสตัวนี้ก็พาให้เศร้าให้หมอง เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นจึงว่า เป็นเรื่องยากสิถอนนะ ถอนอีหยังในโลกใบนี้ก็บ่ยากส่ำถอนมานะ เมื่อยากจั่งซี้ปั๊บ ทำอย่างไร เฮ็ดจั่งใดสิถอนได้ อันนี้ก็เป็นคำถามสำหรับพุทธบริษัท พุทธศาสนิกชนแต่ละคนว่า อันเฮาฮู้ว่ามันถอนยาก เฮ็ดจั่งใดสิถอนได้นะ ต้องอาศัยหลักคำสอนแบบใด ถ้าเบื้องต้นก็ต้องปฏิบัติตามหลัก อริยมรรค เฮาก็ต้องไปศึกษาอันนี้นะ ก็ฝาก ให้ญาติโยมเป็นข้อศึกษา แต่ว่าจะปฏิบัติอย่างไรก็เป็นขั้นตอนต่อไป มื้อนี้รายการ ผญาธรรมก็คิดว่าคงจะได้ประโยชน์ในเบื้องต้นพอสมควรแก่เวลาเนาะ อาตมาภาพก็ขออำนาจบุญกุศลอันเกิดจากการที่ญาติโยมทุกท่านได้ตั้งใจฟังรายการนี้จงเป็นเหตุให้เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอเจริญพร